สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้ฮะเราจะมาเล่น gameplay ของคุมะบอนนี่นะครับผมพ่อกับลูกสาวนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ไปเล่นมาแล้วบอกเลยว่าเล่นสนุกมากนะครับผมแต่มันก็ ไม่ได้แบบไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็มีตายได้บ้างแต่ถ้าเป็นเวล100บอกเลยว่าเล่นสนุกมากตอนนี้ผมจะไปเล่น ในเวล80นะครับผม boost 2นะฮะ จากที่ไปเล่นมาก็คือมันค่อนข้างที่จะสนุกนะฮะมันก็มีตัวให้เลือกตามคุณสมบัติเหมือนพวกเอสยามาโตะนะฮะอย่างบอนนี่ก็จะมีความถึกในพวกของ เจอคิซารุนะฮะเจอนิกะอะไรนะมันก็จะถึกนะผมแล้วก็บอนนี่จะฆ่าเลือดเหลือหนึ่งได้นะผมส่วนคุมะจะฆ่าเลือดที่มันที่เด้งเลือดเหมือนชัตเทิลได้นะครับผมนะ สำหรับผมนี้ก็จะใช้เล่นส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นบอนนี่นะครับผมบอนนี่มันจะเคลื่อนไหวเร็วตีเร็วแล้วก็ถ้าในการจบ skill จะเป็นคุมะที่มันแรงกว่านะฮะไว้แบบต่อยในธงนะ แต่ skill 2ต้องดูดีๆนะครับสำหรับคุมะนะครับผมนะมันก็จะเหมือนตัวคิซารุเลยนะ วับไปไม่ดีตายเลยนะครับผมเพราะว่า skill มันไม่ได้เป็นอมตะนะครับผมแค่มีลด damage เฉยๆนะ มันนี่วับไปโดนต่อยสวนนะฮะ นะครับผมอะตีที่ผมเล่นก็ sub ไม่เยอะผม sub 120 กว่าเองนะครับผม นะฮะวันนี้จะมาเล่นใน rank SS นะครับผมนะใครที่ยังไม่มีคูมาก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ร้าน One Fish Shop ได้เลยครับมี ID ดองเพชรรอคุณอยู่นะผมเริ่มต้นแค่10 บาทไปทั้ง Android และ IOS นะฮะ มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผม เติม199ได้เครดิตฟรีอีก40 บาทไปตำกันได้ครับผม ที่ One Fish Shop นะฮะสำหรับเกมนี้เราไปลุยกันเลย มาครับผมมาอยู่กับเกมแรกครับผมในด่านเดดโรซานะฮะโอ้ฝั่งนั้นก็มีคุมะด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเจอคุมะเยอะหน่อยนะโอ้โหเจอเอ็นเน็กโอเวอร์บูทผมยังไม่มีเลยนะโอ้โห บ่อยมากที่เล่นแล้วเจอโอเวอร์บูท100 200 300นะครับจนผมต้องปิดแบบปิดข้ามแพลตฟอร์มไปผมเล่นไม่ได้นะบางทีนะ ID มันเพิ่งเริ่มนะครับอันนี้กะขอดอทหนึ่งทีนะครับกระทืบนะถ้ากระทืบนี่คือมันไม่สนลดความเสียหายกระทืบไปทีเห็นไหมนี่กะเลือดลดเหลือครึ่งนึงนะแล้วก็ EDM ครับผม NED นะไม่ชอบ EDM นะดอทมิน อูรุชัดช็อตเอาคิสรุเก็บไปซะแล้วนะครับผมนะเรา เหยียบมันต่อยหมัดในความรักโอ้โห เล่นตัวนี้ต้องดูดีๆด้วยนะครับผมนะบอนนี่มาดิบอนนี่ ขอกระทืบพ่อได้ไหมดอทมินขอกระทืบโอ้โห โดนอูรุชักโอ้พ่อทำกับลูกได้อย่างนี้ไง ครับผมเกิดใหม่ครับผมเมื่อกี้นี้ไอเหิมเกลิมไปหน่อยนะ มาครับรอ skill หนึ่งชาร์จรอเลยฮะอูรุชาร์จช็อตรอให้เขาเข้าถูกโอ้เข้าไวจังวะเรียบร้อยครับผมฟูจิโทระเอาเก็บเนื้อก่อนฮะจริงๆต้องเอาไว้ให้เพื่อนหมัดแห่งความรักอูตะมาช่วยกันโอเคคิสรุ thank you เพื่อน ขอเปลี่ยนเป็นบอนนี่ครับเพราะบอนนี่การเคลื่อนไหวมันเร็วกว่านะวิ่งเร็วกว่าต่อยก็เดินหน้าไปด้วยนะ นะฮะมาฮะเนี่ยผมติดนิสัยก็คือดอทนะฮะดอททั้งที่เดินไปก็ได้นะดอทมันเงินก็เสียดอทไปนะนี่คือนิสัยส่วนตัวนะ อูรูชัก ใจเย็นนะลุกขึ้นมา ช็อก
เคาน์เตอร์เหรอ
เป็นไงผมชาร์จ skill ชาร์จ นะครับขอบอนนี่ กระทืบหนึ่งที
เหมือนมิกาเลย
นะใช่ดอซิมินแล้วก็ตัว EDM เรียบร้อยครับผมเจอ skill EDM เข้าไปฮะตืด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  <laughs> ไม่ใช่นะมันเรียกว่า NDE นะฮะส่วนตัวชอบ EDM นะมันจังหวะแน่นๆเดี๋ยวรอต่อยด้วย skill หนึ่งเข้าธงดีมาคนยักษ์เราจะล้มยักษ์ให้ดูฮะ หมัดแห่งความรักโอ้โห 15,000 โดนใครวะ โดนชอปเปอร์ฮะแล้วก็อูรุจักช็อกเรียบร้อยครับผมโอ้โหคนยักษ์ไปเลยครับ 17,000 ขอ EDM หนึ่งทีอุตะอุตะอุตะโห ชอปเปอร์ฮะเดี๋ยวเรา สวยๆยามาโตะขอกระทืบชอปเปอร์หน่อยดิ กระทืบช้อปปี้ส่งช้า
โคตรแรง
<laughs> โดนแบนไหมเนี่ย ขอเปลี่ยนเป็นคุมะหน่อย อ่ะโอ้ยมาขอสักทีได้ไหมอุ้ย มานี่มานี่มานี่ไอ้นักร้องสาวคนหนึ่งไม่เหลือครับผม อูรุชัก ช็อกโดนใครวะ <laughs> คิดว่าไอ้ฟูจิโทระมันจะมาทางนี้นะฮะ นะมาครับไป ชนะไหมเนี่ยกันธงนี้ไว้กันธงนี้โอ้ยโอ้โหโดนเฉยเลยครับผมโดนอูรุชักช็อกนะเปลี่ยนตัวพอดีเมื่อกี้นี้นะ
แบบจังหวะตายแล้วแบบเกมพลิกเป็น 0-5
โอ้ เกินไปโปรแล้วล่ะจบเกมแรกครับผมชนะไปนะฮะเกือบแพ้นะ
เกมแรก
มาต่อเกมที่2เลยนะครับผมก็อยู่ในด่านเดดโรซ่าเหมือนเดิมนะฮะ
นี่รอดู
ก่อนหน้านี้ผมก็ไปเล่นประมาณ 4-5 เกมแล้วก็มาอัดเลยนะ ผมกลัวโทรศัพท์มันร้อนกลัวมันอัดไม่ได้นะครับ
รอดูว่าจะกระทืบมิกะได้ไหม
<laughs> ได้นะกระทืบมิกะแรงมากครึ่งหลอดอ่ะ
skill เหรอใช้ skill เหรอหรือว่าตีธรรมดา
ใช่บอนนี่ใช่มันไม่ส่วนลดความเสียหายไง มันก็จะแรงหน่อยนะนี่ เปลี่ยนเป็นบอนนี่แล้วก็จะเพิ่มความเร็วแล้วก็ความไอ้พลังป้องกันเพิ่ม 30% นะฮะ20 วิ นี่กดตีธรรมดาก็จะไปเร็วกว่าคุมะนะฮะ คุมะมันแรงมันเอื่อยอาดนะ
เออาร์คืออะไร
ร อนะฮะอืดอาดอืดอาด
<laughs> อ๋อ
รอนะคีซารุต้องเจอบอนนี่ฮะเด้งเลือดสู้เห็นไหม มันสู้ได้นะมันเด้งเลือดสู้นะครับ
อืม 10 ฮิตทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ดอทมิน นะครับผมตีธรรมดาตีธรรมดาอุ้ย50เว้ย
แรงยังวะ
ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา
น่าตีธรรมดา
อุ้ยเห็นไหมมันไม่เป็นไรนะ
แม่งเลือดสู้อู้เลือดโคตรเยอะ
นี่เวล 80 ซับ120เองนะ EDM ไปไหนดอทมิน ตีธรรมดากระทืบเท้ารีบไปไหนครับผมมันยังล้มอยู่โหเสียดาย skill ยังไม่ตายนะฮะเจอคิซารุไม่ตายนะ ตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โหเด้งเลือดสู้สุดๆติด boost ด้วยนะฮะ ไปไหนล่ะคิสรุนั้นก็เดี๋ยวรอ โอนิจาพ่อออกมาเดี๋ยวรอต่อยขอต่อยสักหมัดครับผมโดนใครวะ
โนนิกะ โนนิกะ
<laughs> โอ้นิกะมันตีไม่เข้ามันต้อง EDM เนี่ย เดี๋ยวรอ skill กระทืบนะครับ
ต้องเป็นร่างมอนนี่เราถึงตีนิกะได้
ใช่ใช่ใช่ร่างกระทืบตีนิกะแรงนะ เห็นเขาว่ากันนะผมก็เพิ่งมาเล่นเนี่ยแหละ
อ่ะแล้วร่างไอ้นั่นมันสู้ไม่ได้ใช่ไหมนะนักคุมะ
<laughs> ต้องเป็นบอนนี่มันจะดีกว่า เพราะว่ามันตีไม่ค่อยตายถ้าเลือดมันเยอะนะ
29,000เลยเหรอ
แรงแรงแรงจริงอะมี buff ไง buff จากพลังโจมตีนะ ตีธรรมดาเดี๋ยวรอหมัดแห่งความรักอูรุช็อก
เซเทิล เซเทิลจะอยู่ยังไงนี่
แล้วก็ หมัดแห่งความรักเงี้ย
โอ้
ตบเสร็จขึ้นตายไปหนึ่งตัว 30,000นะบอกเลยหนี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 โอ้เรียบร้อย
ย 32,000
โอ้มันแพ้นิกะอยู่นะ
เซเทิลโดนแกงจัด
ใช่ อยู่ตรงไหนบินไปหาอูรุชักไม่ถึงวะ ขอได้ไหมหมัดแห่งความรักเอาโดนใครวะ อิสรุขอตีที่โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
มันขี้เหรอวะทำไมมัน damage อันนั้นจัง
คิสรุเหรอ
ไม่ไอตัวนี้
ใช่บอนนี่โอ้โหหมัดแห่งความรักคิสรุตายฮะ โดนไป29,000ฮะกำลังจะเปลี่ยนเป็นบอนนี่นะ เลยลองซะหน่อย EDM ครับผมดอทมิน เอามาลุมกันครับผมไม่เอาแล้วทงไม่เอาแล้วถึง ตีกันอยู่เนี่ยมันฮะ ตีครับตีธรรมดาตีธรรมดาเอ้ยหลุดพ้น โคตรมั่วนะโคตรมันนะบอกเลยตีธรรมดา ตีธรรมดาหมัดแห่งความรักโอ้โหโดนใครก็ไม่รู้60,000สะเทินตายอีกแล้วฮะ
อืม
อูรุจักช็อกครับผม
ตัวละครตัวเองอยู่ไหนวะ
ไม่รู้โคตรมั่ว เอามันไว้ก่อนดอทมินหนีเปลี่ยนนิน แล้วก็ EDM แล้วก็ตามด้วยกระทืบไปทีครับผม <laughs> ตาย โอ้โห
10 นาทีก็ฆ่ากันไม่ตาย
โคตรสะใจ เอามันไว้ก่อนนะครับผมโอ้โหแพ้ไปครับผมเกมที่2นะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะฮะ แล้วก็มันแอนิเมชันตอนเปลี่ยนตัวมันค่อนข้างที่จะเร็วนะมันไม่โดนขัดง่ายนะ
ไม่เหมือนคิดรอ
แต่คิดรอมันเริ่มที่จะโดนขัดง่ายนะฮะมาโอเคเดี๋ยวรอ
เปลี่ยนช้ากว่าหรือเปล่าคิดรอ
ใช่มันเปลี่ยนช้ากว่า กับตัวนี้มันมี damage ที่รอมันไม่มี damage ป่าวะมีอยู่นิดเดียว
มันจะยิงสามครั้ง
อ่ะเปลี่ยนเป็นบอนนี่ฮะ
คล้ายๆกัน
ตีธรรมดาไป1 2 1 2ใครอยู่ตรงนั้นขออูรุชักชอก
เปิดก่อนได้เปรียบ
โอชิริวผมรู้ว่ามันล่องหนมาผมเคยเล่น เปลี่ยนเป็นบอนนี่ขอ EDM เฮ้ยโดนอะไรวะ
โอ้ยโดนขัด คิสรุ
โดนอะไรวะ โดนพ่อดิกระทืบเรียบร้อยโอ้โห 13,000ไม่กระทืบไอตัวนี้เหมือนกันคูม่าเหมือนกันขอหน่อยขอหน่อยใจเย็น
ก็ขาแล้ว
หมัดแห่งความรักครับผมโอ้โหเกือบตาย
อื้อหือ
เปลี่ยนบอนนี่ครับ
โคตรผิว
ตีโอ้โห
โอ้โหนัดเดียว
โดนสวน โอ้กำลังจะคุยว่ามันฆ่านิกะได้
โอ้โหนัดเดียวจอดเลย
โคตรเกิน หมัดแห่งความรักครับผมโอ้โหเราไม่ได้คิวนะฮะ
นี่ไก่ตัวนี้น่าจะต่างจากเกมที่แล้ว
กราฟว่ะกราฟว่ะ เดี๋ยวขอตัดชิวก่อนอูรุชักช็อกครับผมตัดชิวแล้ว
อันนี้มันทะลุนี่
ไปฮะทะลุเปลี่ยนเป็นบอนนี่ฮะ
รูท
EDM เฮ้ยกราฟเกือบตายนะครับจะตายแล้วฮะ กระทืบไปดอได้เฉย ตีธรรมดา
โดนสวนซะแล้วนะ
ดอททำไมแทนที่จะตีมันนะ
ติดไงติดเป็นนิสัย
เอ้ยจาบาเลยจาบาเข้ามาโดนส่งติงเฉยเลยตายเลย ดอทมินนี่ตีธรรมดาโอ้โหแรงอยู่แรงอยู่ 40,000 ไอ้ 4,500 40,000 อะหมัดแห่งความรัก หนีสิครับผมต่อยทีแล้วก็หนีอูดูจัก ช็อกเกอร์ กี่ฮิตวะนะเอาไม่ใช่ของเราของซิซารุ เปลี่ยนเป็นวันนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นคูมาเพื่อเพิ่มความเร็วอะแล้วก็อัพพลังโจมตีเรียบร้อยครับผมตามมาต่อยถึงนี่ครับผม
50
3,000 มาดิซาโบมาดิมาดิ ชอบตอนดอนนะตบอกตัวเองปึ๊กปึ๊ก เขาเท่อะ เรียบร้อยครับผมชนะไป 5-0 ครับผมเกมนี้นะโคตรมันเลยนะฮะ เล่นแบบหลับหูหลับตาเล่นนะครับผมก็คือฆ่าอย่างเดียวนะไม่ต้องสนธงกันธงไว้เป็นพอนะฮะ <laughs> สนุกสนุกนะฮะ skill 2ก็ต้องระวังเหมือนคิสรุนะบางทีแบบว่าไปอาจจะติดแข็งหรือโดนกำปั้นได้นะฮะ
อ๋อคือยังติดสถานะอยู่ แต่ติดแป๊บเดียวเหรอ
ใช่โยน50ผมเคยติดอยู่นะหรือว่า skill 2มันไม่ติดแต่มันโดน damage มันไม่ได้เป็นอมตะ โดดไปโดนกำปั้นนิกะตายก็มี เปลี่ยนเป็นบอนนี่ครับผมไปฮะ ไปครับผมเปลี่ยนเป็นคุมะแล้วก็อูรุจักชอกครับไม่ถึงกราฟว่ะดอท ดึงธงหน่อย ดึงธงครับผม ดอททันไหมโอ้โหหมัดแห่งความรักครับผมโอ้โหมันติดชิว โอ้ลืมมันมีชิวตายเลยนะฮะพลาดเอาใหม่เอาใหม่ เกิดใหม่ครับผมหมัดแห่งความรักครับผม ยังไม่มีไอ้ บัฟฮะโอ้โหไอ้กราฟตัวนี้มันแรงจังวะ ขอสักทีได้ไหมกระทืบ กราฟหายโอ้กราฟตายไปแล้วนะฮะ อูรุชักช็อกคือ นี่ตีตีตีธรรมดาแรงอยู่แรงอยู่ ถ้าสู้กับคูซันต้องใช้บอนนี่ มาฆ่าเลือดเหลือหนึ่งได้นะฮะ แต่มันก็ติดสถานะอยู่นะตีธรรมดาต่อยหนึ่งที 2,500 ครับผม 2,500 พี่ว่าไงใครอยู่ธงหมัดแห่งความรักโอ้โหไอ้เซเทิลตัวนี้มันเก่งมากเลยนะมันแบบ มันใช้จังหวะได้ดีใช้ skill หรือใช้ dodge อ่ะอูดูชักโชคไม่โดนอีกแล้วมันใช้ skill โดนตัดเลือด เราสู้ไม่ได้แน่เลยหนีเสียหนีสิครับผมไปก่อน หนีครับผมหนีเปลี่ยนเป็นบอนนี่ฮะ กัดทืบทีครับผมมันไม่ตายนะ มันต้องใช้คูมะนะครับในการฆ่าหนีดีกว่าฮะ EDM ครับผม ขอโทษคูมะขอโทษเราแย่งนะฮะ <laughs> เราแย่งคิวเฉยนะฮะไปช่วยกันช่วยกัน จะตายแล้วเอาเลือดมาจากไหน หมัดแห่งความรักไม่โดนอีกครับผมไม่เหลือแน่เลย ไม่เหลือแน่เลยเอ้ย เอ้ยมาดีเฮ้ยตายเฉยสวดเทิร์นโดนตีธรรมดา มาแย่งคิซารุอีกแล้วขอโทษขอโทษต้องกดขอโทษเลยนะฮะ คิซารุตีจะตายแล้วมาเรามาตบทีเดียวตาย โอ้โห ตรงนี้ทันไหมเนี่ยตรงนี้ทันไหมเนี่ย ขออุรุชักช็อกครับผมกันธงหน่อย เฮ้ยไม่ตายเว้ยเพราะว่าไอ้ถ้าเรา skill โดนแล้วเราเด้งเลือดอ่ะดึงจะเลือดน้อยหรือเลือดมากถ้ามากกว่าหนึ่งเราก็จะมีเลือดเหลือหนึ่งอีกนะสำหรับตัวที่ฆ่าเราไม่ได้นะครับตัวคุมะนะ มันก็ดีอยู่นะ ใครอยู่ตรงนั้นวะ คุมะยังเหลือไหมขอหมัดแห่งความรัก 20,000 ไม่ตายเว้ยใครวะคูซันดอทมิน EDM ไม่ใช่กระทืบตีธรรมดาเรียบร้อยครับผมเอา โอ้โหลุงแสงเก็บคูมะแต่พ่อมาเก็บผมเฉยเลยฮะ ทันไหมเนี่ยทันไหมขออนุญาตไอซ์วอลเดี๋ยวจะแพ้เอา เฮ้ยไปไปไป thank you ครูซัน ไม่ใช่คิสารุ ไอบอล โอ้โหจบไปครับผมเกมนี้โคตรจะมันเลยนะฮะ ชนะเฉยนะผมโอ้โหมี OC ด้วยนะครับผมนะชื่ออะไรลิปตันนะ OC ลิปตันนะครับผม มาแบกเรานั่นเองนะฮะมาครับผมเกมสุดท้ายครับผม โอ้มีคุมะ2ตัวครับผมฝั่งนั้นโคตรจะโหดเลยนะ190,000ดูดิ ดูแต่ละตัวสิ่งที่ผมเจอผม overboost 100ขึ้น200ก็มีนะ โอ้โหเกม จับคู่ได้ สุดยอด
เออ มันในเฟซไง
จับคู่ได้ทุเรศมากอะ รู้อยู่นะว่าเราแบบไอ้ ตี้แค่แบบ 40,000 เนี่ยจับคู่เจอ 52,000 53,000 เนี่ย ใครไปสู้ได้
<laughs> มันตีหลักแสนอะ
เหมือนบีบให้เติมอย่างเงี้ยเหรอคุณต้องเติมมาถึงจะสู้ได้อย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวเลย
ครับเอามาขอต่อยหนึ่งทีขอต่อยสักทีครับผมรุจิฮะ โดดเข้าธงดิโดดเข้าธงดิได้จริงโดดเข้าธงรอ หมัดแห่งความรักไม่โดนดอได้อะไรวะ ตีธรรมดาเอ้ย นิกาตายแล้ว รุจิก็ตายแล้วเปลี่ยนเป็นวันนี้ฮะ เลือดยังเต็มนะ ไปไหนนี้ว่า เอาธงก็ไม่ได้วะเราไม่มีสายวิ่งมีใครดู เพื่ออะไรเนี่ยโอ้โหจิ้งเหลนมันดึงธงไม่ได้แล้วตายไปละ <coughs> มาฮะ พ่อฉันยืนทำอะไร EDM เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ ตีธรรมดาเอาโอ้โห 4,700ขอเลือดได้ไหม ขอเลือดได้ไหมหมัดแห่งความรักครับผมหลอยหลังฮะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โห โอ้นี่การมาตรงนี้พอดีครับผมโดนเก็บโอ้โหบูทขนาดนี้เอาธงพี่ไปเถอะ หมัดแห่งความรักครับผม ตีธรรมดาครับผมให้มันล้มแล้วก็เปลี่ยนตัวฮะ เรากระทืบครับผม ระวังโอ้โหบอกแล้วว่าระวังโอ้ไม่ดูเลย ดอทมินกัดทืบใครมันล้มอยู่โอ้โห โอ้โหโดนลูจิอีกตั้งหาก มา ขอชาร์จหน่อยอูดูชา จี ชอเกอร์เรียบร้อยลูจิโดนบวก แล้วก็หมัดแห่งความรักเก็บ2ครับผมเป็นไงล่ะ วันนี้ดึงธงได้ไหมลูก โอเค ดึงธงหน่อย ทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยติดแช่ไอติดแข็งฮะกำลังจะบอกว่าติดช็อต นะฮะดึงธงไปก่อน ติดบูทพอดีโอ้โหถ้าได้บอนนี่มาจะเด้งเลือดดีมากเลย ขอหมัดแห่งความรักโอ้ยเดี๋ยวผมนึกว่าไม่มีคนอยู่ในธงลืมว่าจะต่อยกราฟกับคูซันนะผมเก็บคูซันไปฮะ เอาดอททำไมวะ ป้องกันหน่อยช่วยโรเจอร์หน่อย อูรู้ชักมันไม่โดนใครเลยโรเจอร์บอกมึงไม่ช่วยกูก็ได้ช่วยขนาดนี้ตายฮะ โอ้โหครับผมโอ้โหโอเวอร์พุท100ยอมเถอะ จบครับผมครับคูมากับบอนนี่ถือว่าเล่นสนุกมากๆนะครับผมนะเป็นตัวที่แบบ KO ได้ดีสะใจมากๆครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปเวก้าพังนะบ๊ายบายสวัสดีครับ